Hearts on fire tonight, feel my bones ignite. It feels like war. Love feels like war. Hearts on fire tonight, feel my bones ignite.
คลิปนี้ก็ต้องเบาเสียงด้วยนะครับ เบาเสียงกันด้วยนะครับ แล้วดูคลิปให้สนุกสนุกนะครับ ดูให้นานๆนะครับ อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมรายการ To Die For นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Left four Dead นะครับอ่านี่มั้ง ไม่ใช่ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ เอ้ย นี่ความสว่าง นี่อะไร ความสว่าง ไม่ใช่สว่างนี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หน้าจอ
ฮัลโหล สวัสดี
นะ ก็แขกรับเชิญนะครับ ลืม เกือบลืมแน่ แม่ เอาอะไรดี นี่เรือน
ผมคือ BaGHam ไอหน้าต่างดาวนะฮะ
โอ้ย พูดได้ถูกใจมากคุยไม่ใช่ละ คนละเรื่องแล้ว BaGHam
อ้าว นี่ก็ด่าผมทุกวัน
เฮ เฮ้ยหน้าเอเอเลียนในคลิปผมก็ด่า BaGHam นะครับ ไม่รู้เป็นไร รู้สึกเครียด เอามาระบายกับน้องนะครับ น้องที่แสนขี้เกียจ
แล้วนี่เล่นอะไรอยู่เนี่ย
เล่น Left four Dead แล้วก็จะได้ยินเสียงเพลงภาคสองสิ
หรอ อ๋อ
หาโหลดเอานะครับ โหลดในเกมไม่ใช่ของแท้นะปั๊บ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 โอ้ยเสียงเสียง
เขาเขาซื้อเถื่อนมา ไม่ใช่เขาโหลดเถื่อนมา
ซื้อเถื่อนอะไรของน้องเหรอนะ ก็คุยไปเมื่อกี้ เมื่อกี้พอพอผมปรับปุ๊บมันหืมดึกดึกดึกอะไรไม่รู้ วิดีโอ
ผมก็โหลด โหลดเกมที่จะแคสเกมในวันไหนก็ไม่รู้
อ่า แล้ว BaGHam นี่นี่พี่จะลงจริงๆแล้วนะ BaGHam จะได้มีมีส่วนร่วมบ้าง กับเขา เออ นะครับ อ่าแล้วผมบอกก่อนนะครับ channel เก่านี้ผม กด subscribe สิบคนเองแต่เก่ามากๆอ่ะเก่าแบบไม่ใช่อยู่กับพี่เบ๊อ่ะนั่นแหละ โอ้กดเป็นล้านนะ
ก็ เป็นแขกรับเชิญที่ไม่เคยลงคลิปเลยสักคลิปเดียว
เฮ้ พวกนาย อะไร โอ้ย ทำไมมันไม่ได้ยินเสียงปืนเลยอะ เดี๋ยวงงปั๊บทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนเดี๋ยวผมค่อยแก้ทีหลังอ้อยอ้อย
BaGHam หน้าเอเลี่ยน
ไปชนไทยกับ BaGHam อ๋อ เสียงอะไรวะ วิ่งมาทำไมวะก็ตายสิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แคสมา
โอ้ย
หลายคลิป
อีอีอี
ผมไม่เคยลงเลย
โอ้ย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 โดนลุมโดนลุม โอ้โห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  แป๊บนะ แป๊บ
ผมนี่ปวด
ผมนี่สู่ฮกเลยถุย BaGHam ส่งอะไรมาให้เนี่ย แป๊บเดี๋ยวค่อยดู อันนี้ไม่ใช่เกม Steam แท้ กดดูไม่ได้ อ๋อ ไหนว่า ผมจะเบาเสียงเกมซะหน่อยหาไม่เจอ โอเค let's go เนกริก ไม่ใช่ ไม่มีใครใช่ไหม มีของมีมีมีของมี let's go หลบสิครับ ผมไม่ได้ผมไม่มีปืนอะไรเลยโหยปืนนี้ขอขอ ไปตรงนี้ปั๊บมา โอ้ย โอ้ยชุลมุนโอ้ยชุลมุนน่ะโอ้โห มากันเยอะขนาดนี้ไม่ต้องมาแล้วแหละพอพอไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลย อุ้ย โอ้ย ลิงไม่ได้อ่ะโอ้ย เดี๋ยวผมต้องเข้าไปในนี้ก่อน ส่งอะไรมา BaGHam ไม่เอา BaGHam ส่งอะไรมา ไม่ ไม่ ห้อง ช่วยเร็ว เฮ้ย ช่วย Power Power เออเออ ไป BaGHam หน้าตาเอเลี่ยนมาครับ เราหนี ยิ่งมาว่ะ ยิ่งยุนี่ยิ่งมาเลยอ่ะ เฮ้ย ลองกดน้ำนี้กดได้หรือเปล่า คำถามเดินอีกอะ คนไงครับไอ้โง่ คน อย่าเถียงพี่รู้ บอกว่าพี่รู้ พี่พี่บอกพี่รู้ พี่รู้ ไม่ต้องบอกพี่ก็รู้แล้ว ใช่เดี๋ยวทำกินเอาเองนะ เฮ้ยตุ๊กตาหมีเอะ ไอ้ตุ๊กตา เอิ่มคืออะไร เฮ้ยเราออกจากที่นี่เถอะมัน ยิ่งยุนี่มันยิ่งมา ไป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  ออกไงวะ ออกไงวะอ๋อเราต้องออกทางตรงใช่ไหม โอ้ยมันกระโดดเข้ามาว่ะ ครับ กันไกลไงโง่ โอ้ยเดินชนตกเลย เฮ้ยตกเลย ตกเลยตกเลย ครับ อ่าแป๊บแป๊บนะโอ้ย มันลุมผมเนี่ยเหมือนกับตัวอะไรซะได้ ลุมเราเราต้องลุมกลับ เอ้ยไม่ Fuck you เห็นไหมไปแล้วก็สำหรับรายการวันนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ กด ไลค์ subscribe ใน ใน channel นี้ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ไม่อย่าเพิ่ม <laughs> อ่าก็เสียงผมอาจจะดังไปหน่อยนะครับเพราะว่าBaGHam เพื่อนผมมาเล่นด้วยผมก็เลยตื่นเต้นนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามคลิปผมแล้วก็ฝากไปกด subscribe แชร์กดติดตาม channel หรือคลิปคนนี้ด้วยนะครับคลิป คลิปคลิปนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปใต้ล่างนะครับแล้วก็จะจะทำให้ดีมากกว่านี้นะครับแล้วก็คลิปหน้าผมจะถ่ายกับ BaGHam จริงๆแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันดูด้วยนะครับดู ดูด้วยนะครับบาย
Somebody make me feel alive and shatter me. If I break the glass, then I'll have to There's nowhere to catch me if I take a dive. I'm scared of change and the days stay the same. The world is spinning, but only in gray.